สวัสดีครับ สวัสดีครับหันหน้ามาหน่อย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เออ ได้จักสอบแล้วนี่
ได้ ยี่สิบกว่าสอบ
อืม วันนี้จะเอากี่สอบคะ
ร้อยสอบครับ
เอาร้อยสอบโปโต คือจะเก่งแท้วะ เอาร้อยสอบสอบจักบาทนี่
สอบละสิบครับ
สอบละสิบบาท ว้าว วันนี้จะเอาร้อยสอบ โอ้ ให้จากคนบักล่ะ
สองคนครับ
สองคน กับคนนี้ใช่ไหม
คนละห้าสิบบาทห้าสิบสอบ
โอ้ วันนี้จะเอาร้อยสอบ โปเต้กับ กับเฟิร์ส มาให้พุ่น สอบละสิบบาทจะเอาร้อยสอบ แล้วจากบาทร้อยสอบนี่ฮะ ได้หนึ่งพันบาท โห วันนี้สิเอาคนละห้าร้อยพุ่นเด้อ คือขยันแท้วะ เมื่อยอยู่บ่ฮัม
ไม่
เมื่อยครับ เมื่อยทำไมถึงทำ
อยากได้เงินครับ
อยากได้เงิน โอ้ พูดถูกเป๊ะเลย เป๊ะเลย เป๊ะเลย ถูกต้องแล้วครับ เหนื่อยก็ยังทำ เพราะว่าอยากได้เงิน โอ้ ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมใช่ไหม
ครับ
อืม ปิดเทอมมาหาเงินพิเศษ รายได้พิเศษมารับจ้าง กอกฝุ่น กอกปุ๋ย
มาโตมากอกพุ่งนี่ไปไป
กระสอบละสิบบาท โอ้ เด็กน้อยบ้านโนนศรีวิไลนี่มีงานทำเด้อ บ่ธรรมดา เก่งด้วยอีกต่างหาก อืม คนนี้ คนนี้เป็นคนกรอก คนนั้นเป็นคนควัด อืม ผู้ใดอยากได้ต้องการพนักงานให้หุ่นบอกคุณยายแดงเด้อ ส่งไปให้เลย หืม
ไม่ได้เรียนหนังสือ หาทุนการศึกษา
<laughs> หาเงินไปกินโรงเรียน ช่วยพ่อช่วยแม่ เด็กขยัน บอกคุณ ถุงกระเป๋าละสิบบาทเด้อ คุณกองบักใหญ่ ผู้หนึ่งควัด ผู้หนึ่งกอก
ว้ายติดโต๊ะวะใช่ปะ
ทางนี้เป็นคนกอก ทางนั้นเป็นคนปล่อยออกมา เป็นคนกิน งัวทั้งกิน กินแล้วก็ปล่อยออกมาให้โปเต้กับ เฟิร์สเป็นคนกรอกไปใส่นา ไปดูซิผุนนี่มันมาจากไหน ฝุ่นนี่มันมาจากงัวอันนี้เนาะ งัวเป็นตัวกิน กินแล้วก็ไปย่อยสลาย อยู่ในท้องงัว ออกมาเป็นฝุ่นเป็นปุ๋ย สามารถเอาไปใส่ผักใส่ หญ้าใส่นาได้ นี่มีประโยชน์ว่าเลี้ยงงัวนี่ หญ้าก็ไม่ต้องซื้อไปเกี่ยวเอาที่สวน เพราะว่าสวนมันรก สวนมันรกก็ไปเกี่ยวหญ้ามาให้งัว เกี่ยวหญ้ามาให้งัวแล้วงัวก็กิน งัวก็ย่อยสลาย ออกมาเป็นฝุ่น ให้เด็กๆได้เกาะหาเงิน หาเงินให้เด็กน้อย ไปกินโรงเรียน อ๋อ กินแบบแซ่บๆนัวๆเลย อย่าให้กันได้งัว อย่าให้กันได้ กินดีๆได้ กินดีๆได้ ตัวใดกินแซ่บกว่าหมู่นี่ ตัวแดงนี่กินแซ่บกว่าหมู่ หญ้าก็บ่เลือกหญ้าแก่หญ้าอ่อน กินให้หมด โอ้ ว่าแต่เป็นหญ้า ว่าแต่เป็นหญ้า สบายขนาดงัวยายแดงนี่ เออ เอากินเข้าไปลูกกินเข้าไป กินแล้วก็ไปอันย่อยสลายอยู่ในท้อง แล้วก็เอาออกมาเป็นปุ๋ย ปุ๋ยแห้งแพงอยู่ นี่เป็นคอกงัวของเราเอง กินย่อยสลายแล้วก็มาทางนี้ เด็กๆกำลังตักฝุ่นอีก ลูกหลานก็ดุมั่นปะโท รู้จักหาเงินหาทอง ตักฝุ่นกอกฝุ่นกอกปุ๋ย โอ้ย สะอ่อนเด้ ลูกหลานเอ้ย หาเงินหาทอง ช่วยเหลือตัวเอง ช่วยพ่อช่วยแม่ อืม ได้แบบนี้แหม มันยังคัก กอกฝุ่นกอกปุ๋ย อืม วันนี้คุณยายแดงพามาดู ตักฝุ่น มาเบิ่งงัวเลี้ยงงัว เศรษฐกิจพอเพียง เอาหญ้ามาให้กิน เอาหญ้ามาให้กินแล้วก็เอาเข้าปากแล้วก็เอาเข้าท้องแล้วก็ออกมาเป็นฝุ่นแบบนี้เลยนี่ ยายแดงก็ให้เด็กน้อยตักไปใส่นา โอ้ย หมุนเวียนอยู่นี่แหละ ยายแดงเป็นเกษตรชาวนาเป็นนั่นนี่แหละ อ๋อ วันนี้คุณยายแดงพามาดูแล้ว ขอจบคลิปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันหน้าจะไปดูอีก